สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2025 ครับ วันนี้ตลาดคริปโตเนี่ยบรรยากาศมันตึงเครียดมากเลยนะ เหมือนกำลังเดินอยู่ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยกับระเบิด
ใช่เลยค่ะ
คือมันมีเดิมพันเป็นพันล้านดอลลาร์วางดักอยู่ทั้งข้างบนข้างล่าง โดยเฉพาะ Bitcoin กับ Ethereum ที่ตอนนี้เหมือนยืนอยู่กลางดงเลย
ใช่ค่ะ กับระเบิดที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า liquidation cluster หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือโซนที่คำสั่งล้างพอร์ตมันไปกระจุกตัวกันอยู่หนาแน่นมากๆ
อ๋อ
คือมันเป็นโซนอันตรายที่ถ้าแตะเมื่อไหร่ก็พร้อมจะเกิดการระเบิดของราคาแบบโดมิโนได้ทันทีเลยค่ะ
โอเค พอจะนึกภาพออกเลยครับ มันคือจุดที่ถ้าคนเล่น long หรือ short โดนลากไปถึง ก็จะถูกบังคับปิด position พร้อม ๆ กันหมด
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะยิ่งดันราคาไปทางนั้นแรงขึ้นไปอีก
งั้นเรามาเจาะที่ Ethereum กันก่อนเลยดีกว่าครับ ตอนนี้มันเหมือนยืนอยู่บนเส้นด้ายแค่ไหนครับ
สำหรับ Ethereum นะคะ ถ้ามองขึ้นไป ถ้ามันสามารถดันราคาผ่าน 3,400 ดอลลาร์ไปได้
ครับ
จะมี position ฝั่ง short ถูกล้างทิ้งเป็นมูลค่ากว่า 515 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
หู 500 ล้าน
แต่ที่น่ากลัวกว่าคือฝั่งขาลงค่ะ
ครับ
ถ้าหลุด 3,200 ดอลลาร์เมื่อไหร่ จะมี position ฝั่ง long โดนล้างหนักกว่ามาก ถึง 1,195 ล้านดอลลาร์
โห ตัวเลขฝั่ง long นี่มันน่ากลัวกว่ากันเท่าตัวเลยนะ แสดงว่าคนส่วนใหญ่กำลังมองขึ้นกับ ETH มากเกินไปจนเสี่ยงอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นไปได้สูงมากค่ะ
เหมือนมีกับดักขนาดใหญ่รออยู่ข้างล่างเลย
ใช่ค่ะ ว่าตลาดกำลัง over leveraged ในฝั่ง long ซึ่งภาพนี้ก็คล้ายๆ กับที่เกิดใน Bitcoin เหมือนกัน
อ๋อ Bitcoin ก็เป็นเหรอครับ
ค่ะ ฝั่งขาขึ้นถ้าทะลุ 94,000 ดอลลาร์ไปได้ ก็จะกวาดล้างฝั่ง short ไป 612 ล้านดอลลาร์
ครับ
แต่ถ้าหลุด 91,000 ดอลลาร์ลงมา อันนี้จะเจอกับการล้างพอร์ตฝั่ง long มูลค่ามหึมาถึง 972 ล้านดอลลาร์
อือหือถึงเมื่อคืนจะดีดตัวขึ้นมาได้ แต่ข้างล่างก็ยังเป็นเหมือนหลุมอุกกาบาตที่รออยู่อยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
พอเห็นตัวเลขของทั้งสองเหรียญแล้วมันชัดเลยว่าตลาดกำลังวางเดิมพันกันหนักมาก แล้วตอนนี้ถ้าดูจากสัญญาณอื่น ๆ อย่าง funding rate พอจะบอกได้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดเอนไปทางไหนกันแน่
นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะ funding rate ที่ปกติจะบอกเราว่าฝั่ง long หรือ short ยอมจ่ายเงินมากกว่ากัน ตอนนี้มันเพิ่งพลิกจากเป็นกลางมาเป็นติดลบเล็กน้อยแล้ว
ติดลบ
ใช่ค่ะ ซึ่งแปลว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เริ่มกลัว เริ่มเปิด short กันมากขึ้น เพราะคิดว่าการขึ้นรอบนี้อาจเป็นแค่การหลอก
อ๋อ
แต่ต้องระวังให้ดีเลยนะคะ เพราะตลาดมักจะทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึง
ที่เราชอบเรียกกันว่าลากสวนเม่านั่นแหละ
ใช่เลยค่ะ
ก็คือพอคนส่วนใหญ่เริ่มกลัวว่าราคาจะลง ตลาดก็อาจจะลากขึ้นไปเชือดพวกที่ short ก่อนเลยว่างั้นเถอะ ฟังแล้วเสียวสันหลังเลย ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นนักลงทุนรายย่อยที่ไม่อยากเป็นเหยื่อ ควรจะวางเกมยังไงดีครับ
ใจเย็นๆก่อนค่ะ ในตลาดแบบนี้คนใจเย็นชนะเสมอ เราต้องแบ่งแผนรับมือตามหน้างานเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเห็นราคาวิ่งขึ้นแรงๆ จน BTC ยืนเหนือ 94,000 หรือ ETH ยืนเหนือ 3,400 ได้ อาจจะพอตามโมเมนตัมได้บ้าง แต่ต้องมีจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนมากๆ
อือฮึ
ส่วนถ้ามันเลือกทางลง หลุด 91,000 หรือ 3,200 สิ่งที่ควรทำคือการป้องกันความเสี่ยงของพอร์ต ไม่ใช่การเทขายด้วยความตกใจ
Panic Sell นี่ห้ามเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าตลาดยังไม่เลือกทางชัดเจน การทยอยซื้อสะสมในตลาด spot แบบ DCA ยังเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุด เพราะเราจะไม่โดนล้างพอร์ตไปกับเกมนี้
งั้นสรุปภาพรวมได้ว่า ตลาดตอนนี้ถูกขังอยู่ในกรงที่พร้อมจะช็อตไฟฟ้าใส่ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็มีคนเจ็บหนักแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
คำถามไม่ใช่แค่ว่า ราคาจะไปทางไหน แต่ใครจะอยู่รอดออกมาได้
ใช่เลย หัวใจสำคัญคือการทำความเข้าใจโซนอันตรายเหล่านี้ และอย่าปล่อยให้พอร์ตของเรากลายเป็นสภาพคล่องหรือเป็นฟืนให้กองไฟของตลาด
ผมเลยมีคำถามทิ้งท้ายนะ ในเมื่อมันมีเงินกองอยู่ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ เป็นไปได้ไหมว่าเป้าหมายที่แท้จริงของตลาดตอนนี้ ไม่ใช่การเลือกทาง แต่คือการล่าทั้งสองฝั่งเลย
อืม ก็น่าคิดนะคะ
อาจจะลากขึ้นไปกิน short ให้หมดก่อน แล้วค่อยทบกลับลงมาเก็บ long ทีหลัง เพื่อสร้างความเจ็บปวดทางการเงินให้ได้มากที่สุด
เป็นไปได้ค่ะ ตลาดทำได้เสมอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในโลกคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ